สวัสดีครับนิคมออนทัวร์นะครับวันนี้ผมอยู่ในเส้นทาง 226 นะครับหมายเลขนะครับ ช่วงบ้านสำโรงนะครับ จะถึงสี่แยกส้มป่อยนะครับ วันนี้จะพามาชม เกาะกลางที่สวยนะครับประดับประดาด้วยเฟื่องฟ้านะครับ กำลังงดงามช่วงกลางเดือนกุมภาแบบนี้นะครับผมเคยถ่ายคลิปไปแล้วนะครับเมื่อ3 ปีที่แล้วนะครับ วันนี้ก็มาชมอัปเดตนะครับวันนี้วันที่ 16 นะครับวันโชคดีหลายๆคนนะครับ16 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับ เวลา 11.20 นะครับตอนนี้เรากำลังเดินทาง มุ่งหน้าทางสี่แยกส้มป่อยน้อยรัตนบุรีนะครับอยู่ในช่วงของอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ดูเฟื่องฟ้า จากช่วงบ้านสำโรงนะครับ หน้าโรงเรียนกำแพงแล้วครับ เราจะเริ่มเห็นแล้วนะครับนี่ครับสวยงามเลยนะครับนี่ เป็นความสวยงามของการเดินทางในช่วงนี้นะครับ ต้องขอบคุณแขวงการทางเลยจังหวัดศรีสะเกษนะครับที่มาทำให้ พื้นที่ตรงนี้มีชีวิตชีวานะครับตรงช่วงนี้นะครับถนนนี่นะครับ สวยงามสวยงาม โอ้ดูเพลินๆนะครับท่านผู้ชม สีสวยสีสวยมากๆเลยอ่ะ เราหักมุมไปทาง ขวามือเรา ระยะทางประมาณ 2 กิโลกว่าๆนะครับ ตรงนี้สวยงามนะครับ เจ้าหน้าที่ก็กำลังตกแต่งนะครับทำให้มันเป็นเหลี่ยมนะครับนี่อุ้ยดอกกำลังบานเลย ฤดูนี้แหละครับเฟื่องฟ้าบานนะครับ ถนน226นะครับ จากสำโรงใหญ่นะครับบ้านสำโรงใหญ่ถึงสี่แยกส้มป่อยน้อยนะครับ ตรงนี้ยิ่งสวยใหญ่เลยหนาเลยครับเฟื่องฟ้า ฝั่งซ้ายเราก็จะเป็นของฝากหอมกระเทียมนะครับ ตรงนี้มีช่วงขายของฝากด้วยนะครับนี่ครับเฟื่องฟ้า บ้านแกนะครับตรงนี้ เหมาะสำหรับคนนั่งนะครับนั่งรถแล้วก็ดูบรรยากาศดอกไม้งามๆไปด้วยนะครับ มาธุระในอำเภอนะครับก็ อยากบันทึกคลิปไปฝากท่านผู้ ไม่ได้เดินทางกลับบ้านในช่วงนี้นะครับได้เห็นบรรยากาศแบบนี้นะครับ อ้าวเจ้าหน้าที่กำลังแต่งอยู่ข้างหน้านะครับนี่ ผมบิดกล้องให้เห็นเอาหมุนกล้องให้เห็นแบบบรรยากาศแบบชัดๆเลยนี่เจ้าหน้าที่แขวงการทางกำลัง แต่งเติมอยู่นะครับนี่ สวยๆนะครับจะถึงแยกไฟแดงแล้วนะครับนี่โอ้สีสัน สีชมพูอ่อนๆสีชมพูเข้มนะครับ หมดแล้วครับถึงสี่แยกส้มป่อยแล้วครับอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณก็มีบุญข้าวจีนะครับ16 ถึง 18นะครับซ้ายมือเราไปทางโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับ กุมภาพันธ์นะครับงานบุญข้าวจีงานใหญ่นะครับปีนี้ 16 ถึง 18นะครับกุมภาพันธ์2566นะครับ เราจะเลี้ยวซ้ายไปทางโพธิ์ศรีสุวรรณตรงไปราศีสไลด์ขวามือเราไปศรีสะเกษนะครับ นี่ครับแยกส้มป่อยน้อย ครับ ก็พาชมเฟื่องฟ้านะครับแล้วก็ บอกงานใครอยากเที่ยวงานบุญข้าวจี่ก็ขอเชิญชวนกันได้นะครับที่อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับ พบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ